สวัสดีค่ะ ช่องครูลี JO1 Official นะคะ สวัสดี FC แฟนคลับอีหลาน้อยน้องอุ๋งอิ๋ง FC แฟนคลับทั่วโลกทั่วประเทศนะคะ แล้วก็ FC แฟนคลับทุกบ้านทุกหลัง พลังรักพลังเงียบเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 30 นะคะ ครูลีก็เลยอยากสิมาพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องนะคะ เมื่อวันที่ผ่านมานะคะ ครูลีก็ได้ไปขึ้นบ้านกับน้องเนาะ ไปทำพิธียก พิธีบวงสรวง ตั้งศาลพระภูมิ แล้วก็ศาลปู่ย่าตายายนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าที่เจ้าทางคอยเบิ่งคอยแยงนะคะ ครูลีก็เลย โอ้ย ประทับใจแฮง ก็เลยมาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะค่ะเนาะ ว่าการไปก็ได้ไปกับพ่อบ้านมื้อนั้นนะคะ ครูลีก็ได้ดอกดาวเรือง ได้ขนมเนาะค่ะ ได้ไปกราบไหว้ บัดนี้ไปครูลีสิเอาธูปไปจุดนำนะคะ ว่าครูลีมาฮอดจอดถึงแล้ว ถึงแม้นว่าครูลีบ่ได้จุดธูป แต่จิตใจของครูลีก็มีแต่ความคิดดีคิดบวกเนาะค่ะเนาะ ก็เลยมาเว้าให้พี่น้องฟังมื้อนี้ มื้อนี้ครูลีสิได้อิหยังไปเป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่ให้น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ พี่น้องค่ะ ครูลีก็อยากให้พี่น้องเห็นนะคะ เว้าแล้วครูลีขนลุกเด้อ นี่คือเป็นหลวงปู่นะคะ นี่ค่ะ ครูลีได้องค์นี้ไปนะคะ ก็คือหลวงปู่คำคะนิงนะคะ วัดถ้ำคูหาสวรรค์ เป็นหลวงปู่ที่ครูลีนับถือมาตั้งแต่สร้างบ้านตึกหน้าบ้านมานะคะ อยู่มาก็คือหลวงปู่คำคะนิง จุลมณี วัดถ้ำคูหาสวรรค์ ซึ่งเพิ่นเป็นครูบาอาจารย์ของครูลีเนาะค่ะเนาะ ครูลีก็เลยอยากสิมอบให้น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ในวันขึ้นบ้านใหม่ เพื่อให้เป็นสิริมงคลกับครอบครัวของน้องเนาะค่ะพี่น้อง ก็เป็นโอกาสดีที่ครูลีได้ไปงานน้องนะคะ ก็เลยเว้าสู่พี่น้องฟังว่าบ่อึดค่ะ ของขวัญที่ FC แฟนคลับเพิ่นนำมาให้นะคะ บ่อึดนะคะ แต่ละคนก็จัดสรรสิ่งดีๆ มามอบให้น้อง ใกล้แล้วค่ะพี่น้องคะ บ้านหอบฝันสิได้ขึ้นบ้านใหม่ในวันที่ 1 ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจเด้อค่ะ แล้วที่สำคัญเนาะค่ะเนาะ ครูลีก็ได้ซื้อนะคะ นอกจากเป็นของขวัญแล้วนะคะพี่น้อง ครูลีก็ยังได้ซื้อตั๋วนะคะ นี่ค่ะพี่น้องคะ ได้ซื้อตั๋วเข้าชมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่ค่ะนะคะ เป็นตั๋วที่บอกว่าเป็น สคส. ก็ว่าได้นะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง พี่น้องเห็นบ่คะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สาวน้อยเพชรบ้านแพง พร้อมศิลปินรับเชิญนะคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ พี่น้องคะ มาเด้อค่ะ พร้อมทีมงานในวันที่ 31 คือวันพรุ่งนี้เนาะค่ะเนาะ คอนเสิร์ตการกุศลผ้าป่าสามัคคีที่วัดหนองคูนะคะ รายได้หลังหักค่าใช้จ่าย มอบให้กับทางวัด แล้วก็ทางโรงเรียน แล้วก็ทางรพสต. งานนี้จัดขึ้นที่ไหนพี่น้องฮู้บ่ จัดขึ้นอยู่ที่โรงเรียนบ้านหนองคูนะคะพี่น้องค่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้อย่าลืมไปให้กำลังใจอีหล่าน้อยน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ น้องเป็นคนดี น้องเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีงามนะคะ ที่สำคัญน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ในใจของพ่อแม่ FC ทุกคนนะคะ เช่นครูลีเป็นต้น ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะคะ เฮาก็ฮักน้องอย่างบ่เสื่อมคลายเนาะค่ะเนาะ ในด้านหลังก็จะมีลายมือของน้องอุ๋งอิ๋ง ตอนนี้นะคะ สคส. นี่ยังเหลืออยู่ ใครจะมาซื้อก็ไปซื้อที่บ้านงานนะคะ วันพรุ่งนี้ไปจัดซื้อได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ น้องก็จะเขียนด้านหลังนี่ค่ะ ตัวหนังสือของน้อง ลายมือของน้องเด้อ ครูลีสิอ่านให้พี่น้องฟัง สุขสันต์วันปีใหม่เด้อจ้า หล้าขอให้พ่อๆ แม่ๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ สุขภาพแข็งแรง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำร่ำรวยรวยเด้อจ้า เบิ่งติล่ะ ออนซอนบ่พี่น้อง สาวส่ำน้อยคอยฮัก เว้าเป็นตาฮักนะคะ พูดเป็นตาฮัก เป็นตาฟังนะคะพี่น้องคะ อีหล่าน้อยก็บอกว่า อีหล่าขอให้พ่อๆ แม่ๆ เดินทาง บ่ว่าจะเดินทางไปไส ก็ขอให้ไปเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางเด้อจ้า เพิ่นว่าความนี้เด้อค่ะพี่น้องคะ เอ็นดู เพิ่นว่าเอ็นดู เอ็นดูเพิ่นหลายๆ พี่น้อง <laughs> สิบ่เอ็นดูจั่งใด เป็นตาฮักกะด้อเนาะพี่น้องเนาะ น่าฮัก เป็นตาน่าฮักแฮง นอกจากจะเอ็นดู พี่น้องฮู้บ่ เพิ่นบอกว่า เอ็นดูฮักแพงอีหล่าแบบนี้ไปโดนๆ เด้อจ้า เพิ่นว่าจั่งซี้ ในความหมายของเพิ่นนะคะ บาดนี้ อีหล่าฮักพ่อๆ แม่ๆ ทุกคนเด้อจ้า เพิ่นว่าติล่ะเนาะค่ะเนาะ สุขสันต์ปีใหม่จ้า นี่ค่ะ สุขสันต์ปีใหม่จ้า แล้วก็อุ๋งอิ๋งนะคะ อุ๋งอิ๋ง สาวน้อยรัตนาภรณ์ของเฮาเนาะค่ะเนาะ ออนซอนบ่พี่น้อง ออนซอนบ่ ความน่าฮักของน้องอุ๋งอิ๋ง ความเป็นตาฮัก ความใสซื่อ ความบริสุทธิ์ อยู่กับคนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่กับผู้นี้เนาะค่ะเนาะ ครูลีก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้มีโอกาสไปขึ้นบ้านใหม่น้องอุ๋งอิ๋งในวันที่ 1 แล้วก็ซื้อตั๋วไว้แล้ว4ใบนะคะพี่น้องคะแต่ว่าจะไปให้พ่อฮัก พังงานี่อีก2ใบนะคะนี่ค่ะคือบัตรที่ครูลีสิคล้องคอในฐานะเป็น JO1 นะคะ JO1 ของครูลีก็มีปัญหามากมายแต่ด้วยอานิสงส์ด้วยการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือวาจาอีหลาน้อยครูลีก็ขอประจำ ขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้อยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าจนนะคะหากว่ามีโชคก็ขอให้ได้รับเด้อพี่น้องเด้อนี่ล่ะค่ะเว้าสู่พี่น้องฟังว่าน้องอุ๋งอิ๋งเป็นที่รักของ FC แฟนคลับครูลีก็เข้าไปเบิ่ง พ่อพังงาตอนนี้ก็ขับรถไปฮอดบ้านอีหลาแล้วไปกางเต็นท์เพิ่นว่านะคะส่วนรูปนี้พ่อพังงาเพิ่นโชว์มาครูลีก็เลยอยากโชว์ให้พี่น้องเห็นว่านี่คือสิ่งที่ครูลีนับถือครูลีรักหลวงปู่อดอัดอุดนะคะคือคาถาของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อครูลีก็ฮักเพิ่นหลายหลายนะคะเพราะว่าได้หลวงปู่เป็นแบบอย่างนะคะพี่น้องคะได้หลวงปู่เป็นแบบอย่างหลวงปู่เพิ่นสิฮู้จักการวางตัววางตนนะคะเนาะเฮาก็มีครูบาอาจารย์เฮาก็อยากให้น้องอุ๋งอิ๋งได้สิ่งดีๆนะคะได้พบความสุขทุกเรื่องราวเนาะพี่น้องเนาะสำหรับครูลีนี่มีแต่ใจบริสุทธิ์นะคะมีความฮักให้กับทุกคนขอให้ทุกคนนะคะน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นอวยพรแล้วในช่องครูลี JO1 ก็อยากสิอวยพรให้พ่อฮักแม่ฮักทุกบ้านทุกหลังที่เขามาชม กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ครูลีขอบพระคุณหลายๆเด้อในสกสแห่งนี้เนาะค่ะเนาะก็ขออวยพรให้พี่น้องทุกคนสุขสันต์ในวันปีใหม่เด้อค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะที่เขามาชมคลิปครูลีตลอดมา FC แฟนคลับพลังรักพลังเงียบทุกบ้านทุกหลังครูลีขอบคุณหลายหลายๆให้อยู่ดีมีแฮงให้สุขภาพแข็งแรงตลอดไปขอให้เงินไหลนองแล้วก็ทองไหลมาที่สำคัญอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองเด้อค่ะเด้อเอาละค่ะครูลีก็ขออนุญาตลงจากการพูดคุยเล่าเรื่องของครูลีขอขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกกำลังใจที่เฮ็ดให้ช่องครูลี JO1 มีผู้ติดตามตอนนี้ 17,000 นะคะ 17,900 แล้วนะคะครูลีคิดว่าฮอดปีใหม่ครูลีสิได้ 20,000 ผู้ติดตามครูลีก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสัญญาว่าสิจัด ทำคลิปดีๆมาฝากพี่ฝากน้องให้ทุกคนมีความสุขในการชมคลิป <laughs> ฟังครูลีเล่าแล้วก็หัวไปนำเนาะค่ะเนาะครูลีก็ขอบคุณเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ให้ถูกลอตเตอรี่เด้อค่ะ ถูกทุกคนเลยผู้ใดเข้ามาชม สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ช่องครูลี JO1 ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ